อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ น้าแซมเจอ ชาวบ้านเขา สูบบ่อจะจับปลากัน โอ้ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออนุญาต เปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยครับเขากำลังสูบน้ำที่ข้างหลังผมครับเห็นไหม ข้างหลังนู้นนะครับเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ ว่าปลาในบ่อที่นี่จะมีตัวใหญ่กันไหมหรือยังไง อืมเนี่ยครับ ได้ยินเสียงเครื่องไหมครับ โอ้น้ำ ห้ามยังไงวะผมเนี่ย อืมเนี่ยครับ ก็เห็นเขามาสูบบ่อตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้ ตอนนี้น้ำลดแล้วครับ ได้ไหมครับปลา
ไม่ได้ค่ะ
เหรอ
ตัว
โอ้นี่ครับ นะฮะทุกคนเห็นปลาช่อนไหมครับ อืมนู่นนู่น แต่ปลานี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็ไม่ไกลนะครับอยู่แค่ หลังสวนของผมเองอยู่ที่หลังไร่ครับ โอ้ตรงนี้แบบชาวบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแบบนี้
ไม่ได้
โอ้ก็เลี้ยงควายมีนกโอ้โหบรรยากาศดีมากครับ อืม แต่ยังไม่เห็นตัวปลานะครับ ก็เห็นมีแต่ตัวเล็กๆอยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวคอยดูกัน อ๋อเจอแต่ไอช่อนครับไอช่อนเล็ก บรรยากาศแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ผมว่านะ เขาเรียกว่ามากินข้าวป่าครับสูบน้ำจับปลาในบ่อแบบนี้ ทำเสร็จปุ๊บก็ทำอาหารนะครับ เอาปลาสดๆมาเผา กินกับส้มตำซะหน่อย โอ้นี่ครับอยู่นี่ครับปลาอยู่นี่ อ๋อก็มีเยอะอยู่ครับแต่เป็นปลาช่อน นี่นี่ตอนนี้มันวิ่งอยู่นู่นครับ ตัวไม่โตมาก
ไปดีกว่า
นี่ ที่เขาลงมาจับปลาแล้วครับ อืม โอ้ พี่เอาจับปลาทีเดียวสองตัวเลยเหรอ จับปลาสองตัวด้วยมือข้างเดียวครับ โอ้ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับปลามันหลบอยู่ในโคลนแน่เลยตอนนี้ยังไม่เยอะ นี่ครับ ผู้กำกับก็นั่งอยู่ข้างบนครับ
เดี๋ยวเอาไปให้ ไม่ต้องทำน้ำลายน้องบอกเลย
ควายมีแต่ตัวสวยๆครับ
ไปลูก
นี่ครับ โอ้โหให้ดูควายควายได้น้ำควายก็พากันกลิ้งเล่นกันโอ้โห นี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศที่นี่ที่นครนายกนะครับแต่ผมยังไม่ขอบอกพิกัดครับ เดี๋ยวรอ ให้น้าทำฟาร์มเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวจะให้ชมที่ฟาร์มว่าเราทำอะไรกันบ้าง อยู่แบบเกษตรพอเพียงครับเดี๋ยวลองทำไร่ทำสวนกันลองดู ผมน่ะชอบจริงๆนะครับบรรยากาศแบบนี้ จริงๆแล้วไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ครับ กลัวลื่นครับ ปลายังไม่ค่อยเยอะครับบ่อนี้ ให้เพื่อนๆคิดตามแล้วกันนะครับ นึกถึงบรรยากาศ ที่พวกเราได้มา ลองใช้ชีวิตแบบนี้ลองมา ทำกิจกรรมแบบนี้ครับ ลองมาเล่น โคลนเล่นอะไรดูฮะ แล้วก็ทำอาหารกินกันริมน้ำอย่างนี้นะครับโอ้โหมันน่าจะ ฟินน่าดูครับ ลองดูครับ อ้าวนี่ระดับน้ำแล้วเดี๋ยวเขาก็จะลงลุยบ่อแล้วครับ อ่าเนี่ยครับบรรยากาศท้องทุ่งครับนี่พาเพื่อนๆ ดู ให้ชมบรรยากาศก่อนนะครับให้เพื่อนๆลองคิดภาพตามแล้วกัน ว่าถ้าเกิดเรามาแบบนี้มันจะ มีความรู้สึกยังไงนี่แหละครับ ความสุขของน้าแซม ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ ฝากติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าแซมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วถ้าเกิดผมไปเจออะไรเงี้ย ผมจะถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ